สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เก่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้พี่เก่งนะคะ นายหัวจากจังหวัดสตูลนั่นเองนะคะ พี่เก่งทำธุรกิจเกี่ยวกับลานปาล์มลานรับซื้อปาล์มสั่งแต่งรถแบบอลังการมากช่วยกันคิดการแต่งนะคะ
ครับใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เก่งกันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกแต่งรถแบบอลังการแบบนี้แล้วก็เจอลูกปัดมาจากที่ไหนนะคะ พี่เก่ง
ครับ
เจอหนูมาจากช่องทางไหนคะ
เออช่องทาง YouTube ครับ
ค่ะ
ลูกปัด ลูกปัด ลูกปัดสายเปย์
อ่า
แต่งรถได้สวยมาก ถูกใจเลย มันเป็นรูปแบบที่เราต้องใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เพราะว่าเรานอกจากจะรับซื้อปาล์มแล้วก็มีสวนปาล์มของตัวเองก็ต้องไปบรรทุกปาล์มด้วยนะครับ ด้วยอารมณ์ที่อยากเอออยากใช้ปาเจโร่แต่ว่า ใส่ปาล์มได้ด้วย ก็เลยก็เลย
ปาเจโร่ที่ใส่ปาล์มได้อ่า
อ่าใช่ใช่ข้างในก็เลยต้องจัดเต็มแบบนี้ แล้วก็ได้คุณลูกปัดนี่แหละครับนะครับ จะเป็นคนช่วยแนะนำให้จนเราสุดไปเลย แต่จริงๆรีวิวครั้งนี้เราไม่เราไม่เคยบอกใครเลยเนี่ยเราเรากลัวเมียจะรู้
<laughs>
แต่คราวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ทันแล้วตอนนี้
แรลลี่อาร์ตเป็นลายภายในที่เราเห็นมาจากปาเจโร่แล้วก็ถูกใจมากนะครับ แล้วก็คุณลูกปัดก็จัดการเสกมาให้ครับเรือนไมล์ก็ปาเจโร่แบบที่ว่าเราเห็นได้ชัดมาก เพราะว่าตาเราไม่ค่อยดี เราชอบเรือนไมล์ที่มีแสงในตัวเองอย่างเงี้ยถูกใจมาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ แล้วก็เบาะเป็นสีส้มอย่างเงี้ยถูกใจจากแอดลีด
ค่ะ แอดลีดใจจากแอดลีด
เพราะว่า ได้สีสันที่มันแบบอบอุ่น แล้วก็นั่งสบายด้วย เราเปลี่ยนมาใช้เกียร์ออโต้เพราะว่าลุงอายุเยอะแล้วอายุเยอะแล้วอ๋อใช่
อืม ไฟหน้า เราเปลี่ยนไฟ
ไฟหน้าเนื่องจากว่าดั้งเดิมเนี่ยอาจจะสว่างไม่พอ
ใช่
เพราะตาเราก็อาจจะโรยรา เปลี่ยนเป็นชุดปาเจโร่ลงทุนแบบสว่างจ้ามากนะครับ
ใช่ค่ะ ปรับระดับไฟได้หลายอย่างเนาะค่ะ
ปรับระดับได้ด้วยเวลาเราเวลาเราบรรทุกของหนักๆก็
อ่า
ไม่แยงตาคนอื่น
อ
นะเป็นคนดีเป็นคนดีอีกแล้ว
ื ม
มีหน้าจอ Android แล้วก็พร้อมกับกล้องเวลาเราถอยหลังเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าอีกแล้วแหละตาไม่ค่อยดีก็มีกล้องช่วยขีด
อยากได้อะไรก็ได้หมดเลยเนาะ
ใช่อยากได้อะไรบอกลูกปัด
ยังไงลูกปัดก็ขอขอบพระคุณพี่เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับความไว้วางใจกับลูกปัดแล้วก็เลี้ยงข้าวลูกปัดสองวันเต็มๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมาก
พี่เก่งคะคันนี้ตกลงลงตัวสวยจบครบ
ลงตัวมากเลยนะครับขอบคุณมิตซูที่มอบอุปกรณ์ในการทำงานให้กับเราอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ ขอบคุณพี่เก่งมากเลยค่ะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะพี่เก่งเป็นลูกค้าเก่ามิตซูบิชิอยู่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคันต่อไปหนูมาส่งดัมให้พี่เนาะเดี๋ยวพี่เอาซื้อดัมอีกคันหนึ่งนะคะไม่
ครับผมครับ ครับขอบคุณมาก ครับ ว่าจะอย่างนั้นว่าจะอย่างนั้น
โอเคลูกปัดขอให้พี่เก่งเฮงเฮงรวยๆนะคะพี่เก่งกับพี่นุ้ยขอให้ประสบผลสำเร็จแบบรวยๆขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวหนูจะได้มาเที่ยวหาพี่อีกเนาะ
ครับ ใช่รวยรวย ครับครับ
ขับขี่รถคันนี้ปลอดภัยนะคะพี่แล้วก็หนูยินดีบริการหลังการขายตลอดเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ